<laughs> เป็นยังไง แตกแตนกันมากแทบจะเรียกว่าปรากฏการณ์แผ่นดินไหว Earthquake ผ่านช่องทางออนไลน์ นับตั้งแต่มีการปรากฏตัวครบ เจ็ด คนเกิดขึ้นสำหรับ BABYMONSTER นะครับ ก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง วัดผลได้ง่ายมาก ๆ จากอัลบั้มของน้อง ๆ ตอนนี้โซเอาแล้วนะครับ ได้ ว าย จี Select Thailand นี้ โซเอาแล้วนะครับ สั่งไม่ได้แล้ว ต่อให้คุณจะเลือกเป็น main ใครก็ตาม ไม่มีให้สั่งแล้วนะครับ รอบ restock ก็หมดนะครับ pre-order ก็หมดนะครับ สั่งไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากว่าคุณต้องไปสั่งใน Weverse หรือ เค ที โฟร์ ยู อ่ะ อันนั้นก็รับผิดชอบภาษีกันเอง หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ผมแนะนำเลย นั่นก็คือ Shopee ลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ ทุกคนสามารถเข้าไปกดสั่งตรงนี้ได้ เราสามารถเลือกได้ว่าจากร้านไหน Weverse ไหม ก็จะได้ของ Benefit จาก Weverse จาก วาย จี ก็จะได้ของ Benefit จาก วาย จี ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าเขาปรากฏตัว เจ็ด คนใหญ่ โอ้โห พอเป็น เจ็ด คนมันก็ตึงไงนี่ไง BABYMONSTER Visual Film แตกแตนมาก ครบ เจ็ด คนแตกแตนมาก เพราะหลายคนคาดหวังมากว่าอยากจะเห็นหน้าน้องแล้ว น้อง AHYEON เป็นยังไงบ้างนะลูกสาว ตอนนี้สุขภาพร่างกายเป็นยังไง หน้าตาผิวพรรณผ่องมากน้อยแค่ไหน ในขณะที่เพื่อนออกไป สอง เพลงแล้ว และเพลงก็ร้อยล้านวิวแล้ว สอง เพลงนะร้อยล้านวิวเพราะล่าสุดเนี่ยเพลง Stuck in the Middle ก็ร้อยล้านวิวนะ Batter Up สองร้อยยี่สิบหก ล้านวิวธรรมดาที่ไหน ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับที่ ว าย จี Select เนี่ยจะ sold out ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ล่าสุดทาง วาย จี ประกาศกิจกรรมมาให้กับแฟนๆ ที่สั่งซื้ออัลบั้ม สามารถเข้าร่วม fansign ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง คนที่จะเข้าร่วม fansign นะครับ จะต้องซื้อมินิอัลบั้ม photobook version ผ่านร้าน Weverse เค ที โฟร์ ยู ก็จะได้เข้าร่วมกิจกรรม fansign เป็นกิจกรรมแจกลายเซ็นของน้องๆ BABYMONSTER นะครับที่จะจัดขึ้นนะเขาบอกว่าเราจะจัด session แจกลายเซ็นกลุ่มส่วนตัวแบบออฟไลน์ออฟไลน์ก็คือคัดมาแล้วผู้โชคดีที่สมัครและชนะภายในระยะเวลาที่เขากำหนด ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ห้าสิบ คน ระยะเวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะครับถึงวันที่ สอง เมษายนแล้วผู้ที่ชนะเป็น ห้าสิบ คนเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ในการจับฉลากเป็น เจ็ด คนที่โชคดีนะครับแล้วก็จะแจกโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นสุ่มสมาชิก ห้าสิบ คนก็ไม่ต่างกับการซื้อหวยเท่าไหร่ <laughs> ซื้อหวยเนี่ยซื้อเฉพาะในประเทศเราถูกไหมแต่นี่ทั่วโลกอาจจะต้องซื้อหลายอัลบั้มหน่อย มีออเดอร์แบบสัก ล้านหรือ สิบ ล้านอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ยังไงก็มีโอกาสมากกว่าคนอื่นแน่นอน เพราะนั้นก็ขอให้โชคดีนะครับ ไม่แน่บุญอาจจะหล่นทับคุณก็ได้ ใครจะไปรู้ เมื่อกี้ซื้อผ่าน เค ที โฟร์ ยู ไปแล้ว อันนี้ของ Weverse นะครับ Weverse ก็เหมือนกันก็จะรวบรวม ห้าสิบ ผู้โชคดีอ่ะ Weverse ห้าสิบ K-Town ห้าสิบ ก็รวมกันเป็นร้อย แต่ระยะเวลาของ Weverse เนี่ยจะจบเร็วกว่า นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา แจกลายเซ็นพร้อมเจอน้องๆ เนาะที่ เกาหลีนะครับที่กรุงโซลใครที่อยากได้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย Weverse ก็สั่งได้ตามช่องทางของ Weverse ใครมี Account Weverse ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ เค ทา โฟร์ ยู ก็สามารถสั่งได้ใครมี Account เค ทา โฟร์ ยู ก็ไปซื้อได้ในช่องทางนั้น แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ Shopee ตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ แต่ว่าช่องทาง Shopee นี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าน่าจะนะครับน่าจะไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในการร่วมลุ้น fansign เพราะว่าเขาเป็นร้านอีกทีหนึ่งแล้วเราสั่งผ่านร้านเขาออเดอร์มันก็จะไปอยู่ที่ร้านเขาไม่ใช่ออเดอร์ของเรา แต่เราอะได้สินค้านึกออกใช่ปะแล้วก็ผมคิดว่าหลายคนก็คงไม่ได้ซีเรียสหรอกอืมร้อยคนอะ เอาไว้เจอน้องตอนดูคอนเสิร์ตหรือว่าตอนเข้ามาทัวร์เอาแล้วกันนะเนาะเนี่ยหรือว่าเนี่ยน้องแพรหรือ CHIQUITA เนี่ยกลับประเทศไทยบ่อยๆเนี่ยมีวาสนาได้เจอมีบุญหล่นทับหน่อยก็จะได้เจอน้องๆเดินเฉียดโฉดเฉียบเฉียวหรือถ้าจะเจอ CHIQUITA บ่อยสุดก็คือตอนเวลาน้องบัสออกอีเวนต์ออกทัวร์อะไรอย่างเงี้ยช่วงไหนน้องกลับมาไทยน้องก็จะไปให้กำลังใจพี่ๆเสมอก็อาจจะได้เจอน้องแถบอีเวนต์ที่น้องบัสออกก็ได้นะครับส่วนน้องแพรไม่รู้ ล่าสุดไปดู Taylor Swift อยู่นะครับไม่รู้กลับมายัง ผ่านไปกับเรื่องราวของอัลบั้มมาที่เรื่องราวของ Visual Film เข้ามากันเจ็ดคนแบบครบเต็มสูบหายใจเข้าลึกหายใจออกหายใจเข้าลึกหายใจออกโอเคโอเคโอเคพร้อมสีแดงสีแดงยังยังยัง AHYEON ยังไม่มา AHYEON โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังยังยังไม่มาจะมาในสามสองหนึ่งหมูหมูหมูสวยมากน้องผอมลงด้วยอ่ะ Baby Monster เอาทีละซีนเอาทีละซีนผมช็อตตั้งแต่คนแรกแหละเอางี้ก่อนเรามาคุยกันก่อนระหว่างแดงกับส้มแดงกับส้มทุกคนชอบสีอะไรทุกคนอาจจะชอบสีแดงบางคนบอกอาจจะชอบสีส้มผมชอบน้อง
And I see you, the way I breathe you in. It's the
ผมชอบน้อง
I wanna wrap my arms around you, baby, never let you Go. Oh, and I see you.
ไม่อยากเป็นพ่อเลยอะไม่อยากเป็นพ่อเลยไม่เป็นแล้วพ่อไม่เป็นละสละสละเรือทุบทุบทิ้งให้หมด ไม่ได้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 เอ้ย ที่ถามคือเห็นหลายๆรอบเนาะตั้งแต่ก่อนที่เขาจะประกาศเดบิวต์แล้วอะสีที่เขาใช้ในตอนแรกก็เป็นสีแดงถูกปะในการออกโปสเตอร์ตัวแรกเลยว่า วาย จี จะมีการ debut girl group อะไปไปมามาผ่านรายการต่างๆ vlog เบื้องหลัง behind the scene อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็น transition หรือว่าโลโก้ที่เป็นสีส้มรวมถึงไมค์ของน้องก็เป็นไมค์สีส้มที่ใช้ในร้องใน stage แต่นี่สีแดงกลับมาอีกแล้วผมว่าสีแดงว่ะในความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ไม่รู้อันนี้ฟันธงไม่ได้พอเล่นแบบว่าเล่น feel แบบเดินมากันหกคนก่อนแล้วอีกคนนึงอ่ะที่แบบมาตอนท้ายในการเปิดตัวเนี่ยก็ต้องเปิดตัวแบบ grand ๆหน่อยนิ่งๆหน่อยคมๆหน่อยยังไม่ได้รวมกับกลุ่มเพื่อนแต่เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมี visual film มาอีกตัวตัวอื่นๆเพิ่มมาอีกตามแบบ concept teaser อะไรพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวจะแบบมีเจาะเป็นคนเป็นคนเป็นคนไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีช็อตที่เดินมารวมกันเข้าร่วมเฟรมกับเพื่อน มีแน่นอนเพราะว่าอันนี้เขาออกเพลงมาก่อนแล้วไงผ่านหน้าสื่ออะไรมาก่อนแล้วเพื่อเป็นการเกริ่นนำว่า AHYEON เนี่ยจะมารวมกับเพื่อนแล้วมันจะแบบมีมีช็อตเดินมารวมกันแน่นอน นี่ ยังกับหนังผีมีความ jump scare แบบปึ้งสวยขนาดนี้ก็ไม่กลัวหรอกนะ <laughs> RUKA หน้าม้า RUKA หน้าม้ากูจะบ้าตาย RUKA หน้าม้าเออ เน่เน่เจอช็อต RUKA หน้าม้าแล้วผมแบบช็อตเลยอะ เนี่ย RUKA หน้าม้า โอ้โห โอ้โห คนสวยค่ะ เจ็บแปดไหลแล้ว damage มันรุนแรงจริงๆ โอ้โหปวดเอว ปวดเอวแล้วเจ็บขา นี่ ดู ฟอร์มไทยแลนด์ สวยไอ้หนูไอ้หนูลูก ไม่ได้เรียนจากที่ไหนนะนี่เป็นมาตั้งแต่เกิด inner แบบนี้นี่ไม่ต้องผ่านการฝึกมีมันตั้งแต่เกิดแล้ว ความ ดู charisma damage ขนาดนี้ โอ้โห close up ก็ไม่ตาย close up ก็รอด นี่ โอ้โห แย่ว่ะแย่เลยอะยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งออร่ายิ่งโตยิ่งองค์ลงอะดูแพงเนาะดูแพงแบบโอ้ยแพงมาก โอ้โห โอ้โห โอ้โหคนนี้ก็
นางเอก
ยังคงเป็นนางเอกของผม อือหืออื้อหือ นี่จะเป็นไร โอ้โหโอ้โห โอ้ย ถ้าบ้านคุณหลอดไฟขาดไม่ต้องไปซื้อหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์หลอดไฟอะไรคุณมองหา ASA แค่มี ASA โลกของคุณก็สว่างแล้ว จริงๆ ดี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  เห็นน้องเด็กสมัยนี้มันโตไวว่ะสูงยาวเข่าดีแค่สูงไม่พอเสียงก็สูงด้วยเวลาทุกคนได้ยินเสียงน้องฮารัมร้องฮารัมไม่ได้โชว์ skill ด้านการร้องแบบแตะ pitch แตะ high note ไม่ใช่นะไม่ถูกต้องเรียกใหม่เรียกว่าคีย์เปรต โอ้โห และ มาแล้ว นี่เอารูปรวมก่อนรูปรวมก่อน ป้าติโท แม่คุณเอ๋ยแม่นลูกผู้ใดคืองามแท้นอ โอ้ยไม่อยากเป็นพ่อพูดตรงๆไม่อยากเป็นพ่อแต่ต้องเป็นพ่อนะ <laughs> ผมบอกเลยนะผมโดน damage หน้าม้าผมบอกเลยหน้าม้ารุนแรงต่อใจผมมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ตัวแม่แม่ครับลูกเจอลูกสะใภ้แล้วครับ ดูแค่ยืนแบบ ยืนกอดอกก็สง่าราศีจับมากๆแล้วอ่ะคุณดูดินี่ขนาดโชว์ backlight ฉ่ำๆนะยังสวยทะลุแสงอ่ะนี่ขนาดไฟยังไม่จับหน้านะหน้าย้อนแสงมืดๆนะนะยังสวยอ่ะ สวยทะลุเงาคนเรามันจะอะไรขนาดนั้นได้วะแล้วแล้วผอมลงเยอะมากพอเขาใส่บูทที่เป็นส้นสูงอะดูสูงดูขายาวขึ้นมาทันทีโอ้โหตายตายตายมาตบตีแย่งชิงความ visual แต่ไม่ visual ทั้งวงแค่หกคนพี่ก็แย่แล้วนะแล้วหนูมาอีกคนนี่พี่ไม่ต้องหายใจแล้วมั้งเวลาพี่ทำคลิปพี่ต้องมีเครื่องออกซิเจนมาตั้งอยู่ข้างแล้วต่อแล้วมั้ง
โอ้ย
โอ้โหแล้วพอไฟสาด แม่พระอาทิตย์ แม่ดวงอาทิตย์ของพี่เฮ้ยชื่อผมอะภานุวัฒน์อะแปลว่าบุตรเทพสุริยะนะ ถามว่าเกี่ยวกันตรงไหน ไม่มี เกิน ดี โอ้โหดูคุณดูจังหวะที่ลืมตาแล้วมองมา มัน คุ้มแล้ว จริงๆ พี่พูดเลยนะ คุ้มแล้วที่หลายคนเฝ้ารอ คุ้มแล้วที่หลายคนรอคอย คุ้มมากๆ หนูโตเป็นสาวมากอะมากมาก ภาพตอนแบบรายการ Last Evolution อะภาพตอนนั้นกับตอนนี้ คนละลุคคนละคนไปเลยอะมัน โอ้โห นี่ตอนนั้นอาจจะแบบมอต้น ตอนนี้คือแบบเข้ามหาลัยอ่ะ มันถ้าเทียบแบบนั้นก็ได้อะแต่คือพี่มปลายแล้วอ่ะ สวยกว่าตอน Dangerously อีกนะ Dangerously ที่ทุกคนแบบว่าแทบไม่ได้มองน้องร้อง แทบไม่ได้ฟังเนื้อเพลง หลายคนผมเชื่อเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มองแต่ปากน้อง ปากฉ่ำมาก นี่เขาเปลี่ยนลุคทรงผมด้วย ให้ผมแบบตรงมากขึ้น ดู โอ้โหแพงแพงแพงมากแพงมาก เอาจริงคุ้มคุ้มมากๆที่ทุกคนเฝ้ารอกลับมาที Impact เลยบั้มหมดเลยเห็นไหมหมดแผงเลย ใครยังไม่สั่งบั้มอีกไหมต้องรีบแล้วนะ ก่อนที่มันจะสั่งไม่ได้สักที่หนึ่งนะ ต้องรีบนะ ผมไม่ถือว่า สองเพลงก่อนหน้านี้เป็นเพลงเดบิวต์นะ ผมไม่ถือแบบนั้น เพราะมัน digital debut แต่นี้ Official Debut อ่ะ ผมว่ามันต้องเกินคาดพวกเราไปมากๆแน่นอน แล้วดนตรีแบบ interlude มาแบบเนี้ยทำเป็นสาว K-pop ร็อก K-pop เลยไหม ก็ไม่ติดนะ อยากฟังทำอะไรมาก็ฟังหมดแหละ นาทีนี้นะ happy แล้ว เราดูกันต่อครับทุกคนครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของพวกเราบ้าง วาย จี คงบอกฮะเอาตังค์มาซะดีๆ ไอ้ทางเราก็บอกว่าฮะมีพอหรือเปล่า มีพอหรือเปล่า เงินกูเนี่ย มีพอให้มึงสูบไหม